คุณแม่ถ้ามีอาการเป็นโรคไต อันนี้ไตระยะสี่เข้าระยะห้าแล้วนะ ท้องให้ดูท้องนะครับอ่ะดูใกล้ๆนะครับ ท้องท่านโตมาก ท้องท่านโตกว่านี้นะครับ โตระดับนี้เลย แล้วก็คุณแม่จะมีอาการตาเหลือง วันนี้คุณแม่ทานยาผมครบสองเดือนดูท้องนะครับ ท้องแบนแต่แต่ครับเนี่ยท้องแบนแต่แต่ให้ดูเลย ท้องแบนเลยครับ จากเมื่อก่อนท้องอยู่อย่างนี้ กินแค่สองเดือนยุบขนาดนี้ครับ ที่วัดสวดานะครับ วันนี้ลงพื้นที่มาเยี่ยมคุณแม่ลำเลียงอยู่บ้าน
นกเขา
นกเขาตำบลละเวียงอำเภอโนนนารายเนาะ
อำเภอโนนนาราย
จังหวัดสุรินทร์ คุณแม่ท่านมีอาการเป็นโรคไต อันนี้ไตระยะสี่เข้าระยะห้าแล้วนะ ท้องให้ดูท้องนะครับอ่ะดูใกล้ๆนะครับ ท้องท่านโตมาก วันแรกที่ผมเข้ามาดูแลท่านเมื่อเดือนที่แล้ว ท้องท่านโตกว่านี้นะครับ โตระดับนี้เลย แล้วก็คุณแม่จะมีอาการตาเหลือง วันนี้คุณแม่ทานยาผมครบหนึ่งเดือนพอดี และวันนี้คุณแม่ได้ไปหาคุณหมอมาเนาะแม่เนาะ แล้วคุณหมอเขาบอกค่าไตดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ทานสินค้าของเรานะครับ มีตัว BS ตัว LS วันนี้คุณแม่ทานสินค้าเราครบหนึ่งเดือน ค่าคุณหมอบอกค่าไตของของคุณแม่ดีขึ้นมาก แล้วก็วันนี้มาดูแม่แล้วแข็งแรงกว่าเก่าเยอะ แข็งแรงกว่าเก่าเยอะ เพราะเคสนี้ ผมบอกคุณพ่อกับคุณแม่เนาะ
ครับ
บอกทานยาไม่เกินสามถึงห้าเดือน วันนี้ผ่านไปหนึ่งเดือน หน้าตาคุณแม่สดใส แล้วก็แข็งแรงกว่าเก่ามาก ที่สำคัญคือค่าไตของคุณแม่ดีขึ้นมาก จากเมื่อก่อนค่าไตที่ยี่สิบมันขึ้นมาห้าสิบแล้ว
ครับ
อ่า ดีขึ้นเยอะมาก แล้วก็เคสเนี้ยจะเป็นเคสตัวอย่างให้กับหลาย ๆ ท่านว่าที่เป็นโรคไตโรคตับ แล้วหลาย ๆ ท่านบอกว่ารักษาไม่ได้ อยากให้ฟังจากปากคุณพ่อเนาะจากเมื่อก่อนคุณแม่นอนบนเตียงอย่างเดียวเนาะ
ครับ ครับ บนเตียงไปไม่ได้เลย
ครับ วันนี้คุณพ่อบอกว่าแม่ไปทำอะไรนะพ่อ
ไปขุดกิโลไปเสียหญ้า
โอ้โห
ทั่วสวนเลยนะ
ทั่วสวนเลย
ครับ
แค่ทานสินค้าเราเดือนเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับเดือนเดียว
ครับ
ถือว่า ผมดูแล้วว่าแข็งแรง แข็งแรงเยอะเลยผมผมพูดดิไม่มีหน้าเสือไม่มีอะไรเลยพูดดีจริงๆยาของคุณหมอ
อ่า อ่า ครับต้องบอกว่านี่จากปากของคุณพ่อนะครับ
ครับผม
จากปากคุณพ่อที่ดูแลคุณแม่โดยตรงนี่ก็ท่านเป็นสามีภรรยากัน
ครับ ครับหมอก็ไม่ได้จ้างผมไม่ได้อะไรสักบาทหรอกผมผมผมพูดความจริง
และ ครับ ไม่ได้สักบาทเนาะ ครับผม
ครับ
ครับนี่คือ
ดีจริงๆครับดีจริงๆ
ครับวันนี้ทุกท่านอยากให้ทุกท่านมั่นใจว่า ทำไมเวลาผมลงพื้นที่ผมถึงมั่นใจสินค้าเหลือเกินเพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการดูแลลูกค้า ผมมีประสบการณ์ในลูกค้าที่ใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ของเราว่า ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นไปดูแลไปแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของลูกค้าผมได้แน่นอน เหมือนกับวันแรกที่ผมรับปากคุณพ่อเนาะ
ครับ
ผมบอกว่าถ้าคุณแม่ทานสินค้าผมสามถึงห้าเดือน คุณแม่ดีขึ้นแน่นอน
ครับผม
แล้วก็อาจจะใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปได้แน่นอน วันนี้แค่เดือนเดียวเนาะแม่เนาะออกไปได้หญ้าแล้ว
ครับ
เออไปขุดจิ้งลงจิ้งหรีดแล้ว วันนี้นี่คือ ตัวเป็นๆคนป่วยแล้วก็สามีของท่านพูดให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับวันนี้หลายท่านอาจจะหมดหวังว่าหมอบอกไม่มีทางรักษาแล้ว หลายท่านหมดกำลังใจแล้วว่ากินยาก็ไม่ดีขึ้นมีแต่ถอยหลัง วันนี้ผมอยากให้ทุกท่านดูเคสนี้เป็นตัวอย่างว่า อย่าเพิ่งหมดหวังเพราะทุกอย่างมันมีทางออกเสมอเพียงแต่ เราอย่า หยุดให้กำลังใจตัวเองเคสนี้ถือว่าหนักมากผมบอกแม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าผมรักษาแม่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
วันนี้ผมถ่ายวิดีโอเพื่อให้หลายๆท่านที่กำลังท้อกำลังบอกว่าโรคตับรักษาไม่ได้โรคไตรักษาไม่ได้โรคไตต้องฟอกอย่างเดียววันนี้ผมบอกเลยมีทางรอดครับด้วยสมุนไพร ดับเบิลยู พี ของเราคุณพ่อมั่นใจไหมว่าคุณแม่จะหายครับ
จะหายครับ
คุณแม่มั่นใจไหมครับ
จ้ะ
มั่นใจครับแต่วันนี้เป็นเที่ยวที่สองแล้วนะแม่เนาะผมมาเยี่ยมเนาะ
เพราะว่า
จ้ะ
แล้วก็ดีขึ้นตามลำดับทุกขั้นตอนวันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับสินค้าของเรานะครับตัว
เมื่อวาน เมื่อวานนี้
ดับเบิลยู พี ตัวนี้จะไปดูแลเกี่ยวกับน้ำตาลเกี่ยวกับระบบเบาหวานในเลือดบำรุงน้ำตาลตับไตปอด ตัวนี้ไปดูแลเกี่ยวกับระบบเลือดทั้งหมดเลยฉะนั้นวันนี้ทานคู่นี้ครับใครที่เป็นโรคไตตับไตปอดเบาหวานครับชุดนี้ดูแลท่านอีกสามเดือนคอยดูเนาะแม่เนาะท้องนี่ยุบ เหมือนคนปกติแน่นอนครับ วันนี้คุณแม่ลำเลียงได้ทานสมุนไพรวันนี้ครบสองเดือนนะแม่เนาะครบสองเดือน วันแรกผมมาเยี่ยมคุณแม่ที่คุณแม่เป็นลูกสาวก็โทรหาผมนะครับท้องคุณแม่ประมาณนี้ ท้องประมาณนี้ครับเหมือนคนท้องท้องกี่เดือนนะหนู
แปดเดือน
แปดเดือนใช่ไหมลูกยายท้องแปดเดือนใช่ไหมครับ อ่ะฟังจากปากลูกสาวเนาะลูกสาวมานี่ลูกแป๊บเดียวเป็นพยานให้หน่อย ตอนแรกท้องคุณแม่เนี่ยเหมือนคนท้องแปดเดือนเนาะ
ค่ะแปดเก้าเดือนนี่แหละ
ท้องใหญ่มากท้องดำมาก วันนั้นผมมาดูคุณแม่เสร็จผมบอกว่าคุณแม่ครับ อาการของแม่สมุนไพรผมรักษาแม่ได้เนาะ วันนี้คุณแม่ทานยาผมครบสองเดือนดูท้องนะครับ ท้องแบนแต่แต่ครับเนี่ยท้องแบนแต่แต่ให้ดูเลยท้องแบนเลยครับ จากเมื่อก่อนท้องอยู่อย่างนี้ ไอ้ตัวเล็กบอกยายคลอดแล้วใช่ไหมลูก
ละ หลานบอกว่ายายคลอดลูกแล้ว
<laughs> กินแค่สองเดือนยุบขนาดนี้ครับ เคสอย่างนี้ผมบอกเลยว่าใครที่มีญาติเป็นโรคตับโรคไต เป็นโรคที่ทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าโรคอย่างนี้รักษาไม่หายหรอกอันนี้ให้เป็นวิทยาทานใครที่เป็นเหมือนคุณแม่ คุณแม่นี่หมอบอกให้มานอนอยู่บ้านแล้วเนาะ
จ้ะ
หมอบอกให้มานอนอยู่บ้านแล้ววันนี้คุณแม่เดินเที่ยวทั่วบ้านแล้วใช่ไหม
จ้ะ
เออ คนคนที่บอกว่าแม่เดี๋ยวเนี่ยแม่ไม่รอดแน่เดี๋ยวนี้แม่ไปเผาเขาแล้วคนที่บอกแม่จะไม่รอดกลายเป็นไปก่อนแม่แล้วแต่คุณแม่ทานสมุนไพร ดับเบิลยู พี ของเราวันนี้คุณแม่รอดเคสเนี้ยจะเป็นวิทยาทานให้หลายๆท่านว่า สมุนไพรของเรามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ถ้าท่านไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่าคุณหมอรักษาได้ ไม่ต้องมาทานสมุนไพรผม แต่ถ้าวันไหนคุณหมอบอกว่าเอาไม่ได้แล้วโทรหาผมครับที่วัดสวดานครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด สาม ผมยินดีเดินทางไปดูทั่วประเทศครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดีจ้า
ครับ